จา
เพลงจดหมายไม่ใส่ซองของดาวบ้านดอนนะครับ
กน้องไปเพียงสองสามวัน
เพื่ออนุรักษ์และบันเทิงนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
เมื่อห่างจอมควัน ฝันเห็นทุกคืน เมื่อยามจะนอน พี่กอดหมอนสะอื้นฝันเห็นน้องทุกคืน คิดถึงงามชื่นน้ำตาเปียกหมอน จอมอพี่ที่ส่งให้น้อง ไม่ได้ใส่ซอง เพราะรีบส่งบังอ่อน ถ้าได้รับแล้ว จงอ่านถ้อยคำดูก่อน อย่าฉีกทิ้งเป็นตอน อ่านดูเสียก่อน อย่าเพิ่งทำลาย